สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์นะคะ เวลา สิบโมงสิบห้านาทีของอเมริกานะคะ ก็วันนี้วันที่ สิบสี่ เป็นเดือนของวันที่ เอ้ย วันที่ สิบสี่ เป็นของเดือนที่ สิบ ของปีนะคะ อีกไม่นานก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ ชีวิตของเราเช้ามาก็ทำงานค่ะ ทำกาแฟกินเปิดร้านนะคะ ทำความสะอาดร้านเสร็จก็มาเปิด เอ้ย มาทำกาแฟดื่มนะคะ หลังนี่เลยค่ะ ชีวิตคนที่อยู่อเมริกาไม่ใช่จะสบายนะคะ ปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ สามร้อยหกสิบ กว่าวันเนี่ย เราก็ทำงานไม่เคยหยุดเลย แม้แต่วันเดียว เราไม่หยุดเลยนะคะ เราและลูกสาวเรานะคะ ช่วยกันทำไม่เคยหยุดแม้แต่วันเดียว เพราะอีกไม่นานนะคะ เราก็จะรีไทร์แล้ว แล้วก็จะกลับไปอยู่กับแม่กับลูกชายที่เมืองไทยนะคะ อีกลูกชายมีอีกสองคน แล้วก็หลานอีกหนึ่งคนค่ะ นะคะ เราก็ อืม สบาย กลับไปอยู่เมืองไทยก็จะได้พักผ่อน ให้ลูกชายทำกับข้าวให้กิน ลูกชายคนโตนะคะ บางคนนะคะ มาอยู่อเมริกาคิดว่าสบายนะคะ น้อยคนค่ะที่จะสบาย คนไหนโชคดีนะคะ รวยเป็นทุนคนนั้นแหละค่ะสบายค่ะ แต่สำหรับเรานะคะ ลำบากมาก อยู่เมืองไทยก็ลำบากนะคะ มาอยู่อเมริกาก็ลำบากแต่เราก็มีความสุขนะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ จะมาเล่าให้ฟังว่าวันแรกที่เรามาถึงอเมริกานั้นน่ะ เราทำอะไรบ้างนะคะ มายังไงแล้วกว่าจะเป็นเจ้าของร้าน
เช้าวันนี้นะคะเป็นวัน เป็นเช้าวัน
Metaphysics World เนี่ย เราผ่านอะไรมาแล้วนะคะ
ศุกร์
คือวันนี้นะคะเราก็
ของเดือนที่สิบ อ่า
อืม
yeah <laughs> and
To opt out of future prescription update calls, press seven.
วันนี้นะ คะเราก็พอแค่นี้ก่อน พอวันหลัง ว่างนะคะ
If you're
เดี๋ยวจะมาทำคลิปนะ
Maria
คะเล่าเรื่อง
or their authorized caregiver, press one.
ให้ฟังค่ะ
If not, press two.
Now ten
Your prescription is ready.
ten almost twenty
ไม่ต้องพัดละ
The pharmacy's open till nine p m tonight, except when it closes for a meal break from
อือฮึ
one thirty p m to two p m
โอเค
Tomorrow, the pharmacy's open nine a m to six p m They'll be closed for a meal break from one thirty p m to two p m If you'd like to change your community.
อือฮึ
อ๋อ
เนี่ย
Add another one more.
ที่นี่ก็ดีนะ เขาโทรมาตามให้มาริยาไปเอายา อืม มาริยาเขาต้องกินยา เพราะเขาเป็นโรคชักต้องกินทุกวัน
อ๋อเขากินยา
เช้าเม็ดเย็นเม็ด
อ่ะเดี๋ยวแม่นั่นกิน
อืม โอเค อ่า เดือนนี้เป็นเดือนที่สิบใช่ไหมลูกของปี
ใช่
เดือนที่สิบ อืม วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะ วันที่เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน วันที่สิบสี่ใช่ไหม ไม่ได้ใส่แว่นตา วันที่สิบสี่